ดูค่ะ วันนี้คุณพ่อคนขยัน ไปไปเอารังผึ้งเล็กๆนี่รังมิ่มนี่ เล็กๆนี่มาให้สมศรีอีกแล้ว แม่ไม่ได้กินนะคะ ต้องให้แต่สมศรีกินค่ะ อ้าวสมศรีมากินมาลูกมา สมศรีอยู่ไหน สมศรีคนสวย สมศรีคนสวยจะกินนะคะ โอ้ยรีบแย่งเลย โอ้ยรีบแย่งเลย นี่ลูกตัวนี้มันมันหวานกว่าตัวนี้ เออ กินตัวนั้นก่อน กินที่มันหวานๆเดี๋ยวมันหก อืม ทิ้งน้ำหวานนะลูกชอบตัวอ่อนเหรอ อืม ชอบตัวอ่อนก็ไม่บอก ทิ้งน้ำหวานหมดเลย เออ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 แม่ไม่แย่ง แม่ไม่แย่ง แม่รักจะตายจะแย่งทำไม ให้หนูกินให้อิ่มนะลูกนะ อืม กลัวแม่แย่งจะตีแม่ โอ้ย ใครจะไปแย่งน้ำหวานลูกกิน กินให้หมดเลย กินให้อิ่ม โอ้ ได้กินเยอะๆ ได้กินเยอะๆ สมศรีได้กินเยอะๆ สมศรีเป็นเด็กดี สมศรีน่ารัก อู้ อร่อยจังเลย อืม คุณพ่อไม่อยู่ คุณพ่อไปดูที่ทำนา ไปดูข้าว สมศรีอยู่กับแม่ก็อย่าดื้อนะลูกนะ ดูสิ กินน่าอร่อยจังเลย ค่ะ ยิ้มหวานหน่อยสิ ได้กินแล้วยิ้มหวาน ยิ้มหวานหน่อยเร็ว โอ้ยมันไม่ได้หาง่ายๆนะนั่นน่ะกว่าจะหาได้มา อืม อืม ยิ้มหวานก่อนเร็ว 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 อืม น้องชอบกินมากนะคะ ดูขนาดคุณแม่ไปจับว่าจะหยิบให้ เขาจะตบเอาเขากลัวคุณแม่กินของเขา แม่ไม่กินหรอกใครจะไปกล้ากินตัวหนอนป่านนั้น เขากินชอบกินลูกผึ้ง น้ำหวานเขาไม่ชอบเท่าไหร่เขากินลูกมัน อืม อร่อยไหมลูก โอ้ อร่อยมากใช่ไหม ไอ้ยา ไอ้ยา กินไม่สนใจใครเลย พ่อบอกว่ากินไม่มองกล้องเลยใช่ไหม แต่นี่กินอยู่บนรถค่ะพ่อ อืมนี่หนูมองกล้องอยู่ค่ะ หนูอยู่กับแม่ค่ะ อืม อร่อยไหม อร่อยไหม โอ้น่ารักขอโทษแม่แล้วเหรอทำแม่ตะกี้ โอ้ยแม่รักหนูเขามาขอโทษแม่แล้วเห็นไหมเขาดุแม่ตะกี้แม่ไม่แย่งหนูหรอก แม่ชอบหนูจะตาย หนูมีพุงด้วยเอ้า ให้แม่เอาออก ผักออกเขาจะตั้งใจกินเขาบอก